สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ปกติออกเวลาตีสี่ วันที่สิบเอ็ดเดือนเอ่อวันที่สิบเอ็ดเดือนสามปีหกแปดนะครับผม สำหรับดาวโจนส์นะครับงวดที่แล้วก็เสียดายเนาะ เสียดายนะเด่นเด่นมาอยู่นะฟันถูกอยู่ แต่ตัวจ่อหน้าไม่มาเลย สามตัวบนหนึ่งเจ็ดสอง สองตัวล่างหกสี่ งวดที่แล้วนี่ผมให้สี่กับห้าฟันสี่นะ หกสี่สี่หกไม่มีมีแต่สี่เก้า เน้นเน้นสี่เจ็ดกับสี่สองนะ สี่เจ็ดสี่สองออกมาเจ็ดสอง นะตัวเด่นมาอยู่เจาะไม่มา เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันต่อนะครับผม งวดนี้ งวดนี้ขอให้เจาะเข้าเนาะ หุ้นดาวโจนส์วันนี้เด่น วันนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะ นี่แหละสองกับหนึ่งนี่แหละ หนึ่งกับสองสองกับหนึ่ง สองสี่หนึ่งสี่ สองหก หนึ่งหก สองห้าหนึ่งห้า สองแปดหนึ่งแปด สองศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะ อ่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นสอง ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับสองสี่ สองหกสองห้าแล้วก็หนึ่งสี่ นะหุ้นดาวโจนส์นะครับก็ ขอให้มีสองกับหนึ่งมา ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขสามตัวครับผม สามตัว <coughs> สองสี่หก สองสี่ห้า สองสี่แปด สองหก ห้า สองหกแปดแล้วก็สอง ห้าแปด ขอให้มีสองมาเนาะ สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ